สวัสดีทุกคน วันนี้ขอคุยเรื่องกีฬาโอลิมปิก ที่กำลังแข่งขันที่ เมืองปารีสในขณะนี้ และกีฬาที่ เราจะหยิบยกมาพูดคุยก็คือกีฬามวยหญิง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กรณีของ มวยหญิงคนหนึ่ง ที่นักมวยนั้น มีเพศตามธรรมชาติคือเป็นเพศชาย แล้ว เพศสภาพได้ข้ามมาเป็น เพศหญิง ไอ โอ ซี ตัดสินว่าให้เธอสามารถ แข่งขัน กีฬามวยหญิงได้ ซึ่ง ในการชกครั้งต่อไปนั้น จะชกกับ จันแจ่มสุวรรณเพ็ง นักชกหญิงแท้ๆจากประเทศไทย สิ่งที่เราแล้วก็เชื่อว่า คนส่วนใหญ่เป็นห่วงก็คือ โดยความแข็งแรงตามธรรมชาติ เขาคือผู้ชาย เพียงแต่ เพศสภาพที่เลือกนั้นเขาเลือกเป็นเพศหญิง ความแข็งแกร่งตามธรรมชาติก็ยังแข็งแกร่ง ดังผู้ชายเช่นเดิม
Cruising down the highway, windows down low.
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ
Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above.
กีฬา
Valleys below, filled with whispers of love.
สำหรับผู้ หญิง
On this road, every seed's a delight.
ในทุกกีฬาในครั้งต่อๆไป
From sunrise to starlight, day and night.
ก็จะทำให้ ทุกประเทศนั้น
Nature's canvas unfolding so grand.
เอาผู้ชายที่ข้ามเพศมา เป็นผู้หญิง
In this journey, we live in unplanned.
ลงแข่งขัน
City streets pulse with energy so bright.
ผลก็จะทำให้ กีฬาสำหรับผู้หญิงนั้น
Neon signs flashing in the depths of night.
ผู้หญิง ที่แท้จริง จะหมดสิทธิ์
Skyscrapers stand tall, reaching for the sky.
ในการ เข้าสู่สนามการแข่งขัน
As we pass by, with dreams flying high.
เป็นการ
No maps, no plans, just an open road.
เบียด บัง ผู้หญิงที่แท้จริงตามธรรมชาติหรือไม่
Wherever it leads, we'll happily go.
เรื่องนี้กระทบ
Each sight, each sound, a memory to keep.
ถึง สิทธิ
In this adventure,
มนุษยชนที่ พึงมีพึง ได้
dreams run deep.
ของผู้หญิงที่แท้จริงตามธรรมชาติ
On this road, every scene's a delight.
เชื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่
From sunrise to starlight, day and night.
ที่สังคม โลกจะต้องพิจารณากันต่อไป
Nature's canvas unfolding so grand.
การข้ามเพศต่างๆนั้น
In this journey, we live in unplanned.
สมควรจะ ต้องให้กระทบกับ เพศที่แท้จริงตามธรรมชาติหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องคิด ฝากให้คิดในเรื่องอื่นๆในทุกมิติด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังและให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
So grand. In this journey, we're living unplanned.